อัปเดตล่าสุดจากแบงก์ชาติ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงิน เนื่องจากว่านะคะ ปีที่ผ่านมามีภัยในเรื่องของการเงิน แก๊งดูดเงิน มิจฉาชีพ หลอกให้โอนเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยเอง ก็เลยได้ออกมาตรการที่ช่วยเหลือทางการเงินค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยอัปเดตมาตรการป้องกันความเสี่ยง และปิดช่องโหว่ภัยทางการเงิน ตามมาตรการจัดการภัยธุรกิจทางการเงินที่แบงก์ชาติได้กำหนดแนวทางปฏิบัติขั้นต่ำให้ทุกสถาบันการเงินปฏิบัติตาม เพื่อลดช่องทางที่มิจฉาชีพจะเข้าถึงประชาชน และเพิ่มความมั่นใจในการใช้บริการทางการเงินดิจิทัลมากยิ่งขึ้น แนวทางปฏิบัติดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง ปิด sms และเบอร์ Call Center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง รวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบัน เสร็จแล้วทุกแห่ง สอง แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้งานประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะ โดยเริ่มตั้งแต่มีนา สองห้าหกหก สถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก สาม ยืนยันตัวตนขั้นต่ำด้วย Biometrics เช่น สแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงิน หรือโอนเงินมูลค่าสูง โดยกรณีเปิดบัญชีสถาบันการเงินได้ดำเนินการเสร็จแล้ว กรณีอื่นเริ่มมีนา สองห้าหกหก และสถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก สี่ งดส่งลิงก์ผ่าน sms อีเมล รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และเลขบัตรประชาชน ผ่านโซเชียลมีเดีย เริ่มกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก และสถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ห้า จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งาน Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคาร โดยสถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่ง มีนาคม สองห้าหกหก หก ปรับระบบรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตอยู่เสมอ เริ่ม กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก โดยสถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่ง มีนาคม สองห้าหกหก เจ็ด กำหนดเพดานวงเงินถอนโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภท ทั้งนี้ลูกค้าสามารถขอปรับได้ตามความจำเป็น และต้องยืนยันตัวตนอย่างเข้มงวด เริ่มกุมภาพันธ์ สองห้ ห้าหกหก สถาบันการเงินจะดำเนินการเสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก และนี่คือมาตรการของแบงก์ชาติของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินค่ะ แต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ จะต้องมีสติทุกครั้ง อย่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพค่ะ ไม่งั้นเราจะสูญเสียเงินได้อย่างง่ายดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง Call Center หรือพวกที่ล่อด้วยความโลภ คุณจะได้เงิน คุณจะกู้เงินได้ คุณได้เงินสิ่งนั้น คุณได้เงินสิ่งนี้ คุณได้เงินจำนวนเท่านั้น จำนวนเท่านี้ และให้เรากดลิงก์ค่ะ ซึ่งเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไร เราจะต้องดูก่อน ตรวจสอบก่อนว่าเป็นข่าวจริงไหม เดี๋ยวนี้มี fake news ค่อนข้างเยอะมาก ในสื่อของโซเชียลมีเดียต่างๆ ดังนั้นเราจะต้องใช้สติก่อน และอย่าโลภค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ อย่าโลภหรือไปตามที่เขาแจ้งมา ตอนนี้มาทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Romance Scammer หรือ Scammer หรือ sms หรืออะไรก็ตาม ตอนนี้มากันเยอะมาก เราจะต้องระวังตัวนอกจากที่มาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกมาแล้วนะคะ หรือถ้าใครโดนนะคะ โดนเรื่องของดูดเงินแล้ว หรือโดนแก๊งมิจฉาชีพเรื่องของการเงินแล้วนะคะ สามารถอายัดบัญชีได้นะคะ เดี๋ยวเอจะอัปเดตให้อีกทีนึงนะคะ ในเรื่องของเดี๋ยวจะส่งเข้าไปในสื่อต่างๆนะคะ ในเรื่องของถ้าเราโดนแล้วเราจะทำอย่างไร เราจะอายัดได้อย่างไร แบงก์ต่างๆ โทรที่ไหน เบอร์อะไรกันบ้างนะคะ จะเอามาฝากกันในครั้งถัดไปค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน จะบทความดีๆเรื่องของการเงิน อัปเดตเรื่องของการเงิน mindset เรื่องของการเงินนะคะ จะมาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money